สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับวันนี้ ผม ได้ไก่มานะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ไก่ทั้งตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำไก่อบฟางนะครับท่านผู้ชมโดยใช้ เตาอบนะครับซึ่งเราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีฟางที่เอาไป อบฟางนะครับผมจะใช้ เตาอบนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราใช้ไก่เนี่ยเข้าไปอบแทนแทน เราใช้ฟางนะครับสำหรับเครื่องปรุงนะครับของผมก็จะมีนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ กระเทียมนะครับรากผักชีพริกไทย เม็ดผักชีนะครับ ผงขมิ้น น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วผมจะใช้ ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับยัดไส้นะครับเดี๋ยวเรามาโขลกโขลกโขลกก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้ว เราเอามา หมักกับไก่นะครับท่านผู้ชม สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วนะครับ แล้ววันนี้ผมใช้อโรมาด้วยนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ โปรดติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับ ตอนนี้เราใส่เครื่องทั้งหมดลงในครกนะครับ โขลกเลยครับท่านผู้ชมครับ อย่ารอช้าครับโขลกเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ผสมกับซอสนะครับมากับไก่นะครับ หลังจากที่เราโขลกเรียบร้อยนะครับเนี่ยใส่เลยครับท่านผู้ชมเพื่อไปหมักนะครับ ใส่เยอะๆครับหอมนะครับ ใส่เครื่องโขลกเรียบร้อยผมปรุงด้วย นี่ครับซอสฝาเขียวเลยครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วครับ เราตามด้วยอโรมาตนะครับ เสร็จแล้วหมักไปครับท่านผู้ชม เราหมักไว้ในตู้เย็นนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอามาอบนะครับ ไก่อบฟางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราใช้ ส้อมจิ้มจิ้มจิ้มนะครับให้ รสชาติเข้าเนื้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยผมใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่นะครับ ยัดเข้าไปใน พุงเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ส้อมนะครับจิ้มจิ้มจิ้ม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไก่อบฟางเราก็ ใกล้จะเสร็จนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอา ไปอบนะครับ โดยผมจะตั้งไฟ นะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตั้งไฟสองร้อยนะครับ ผมจะอบประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไก่อบฟาง อบกับเตาอบ ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับใส่ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็มารอ ลุ้นกันนะครับว่า ไก่อบฟาง ไม่ได้ใช้ฟางนะครับใช้เตาอบนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราอบไปสี่สิบห้านาทีนะครับกับห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ไก่เราก็สุกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ไก่เราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มผมก็ทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ก็มี พริกนะครับพริกป่นนะครับใส่กระเทียมใส่ รากผักชีนะครับแล้วก็เราบีบมะนาวลงไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลไปนะครับ มะนาวไป ครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ นี่นะฮะน้ำตาลครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำของ ไก่เนี่ยใส่ไปนิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้ได้รสชาติที่อร่อยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็คนๆๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไก่อบฟางโดยไม่ต้องใช้ฟางนะครับอบกับเตาอบนะครับเสร็จเรียบร้อย ชิมดูนะครับท่านผู้ชม ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ โอ้โหร้อนๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ไอยังขึ้นอยู่นะครับ ผมร้อนไปนะผมใช้มีด หั่นนะครับ จิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อืม อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับหอมเครื่องเทศนะครับที่เราโขลกเข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับอยากกินไก่อบฟางก็ได้กินนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม อร่อยครับ